นั่งให้เรียบร้อยเลย
ทุกคนโปรดทราบบัดนี้ราชบุตรชเวลองเสด็จแล้ว
โอ้ยพวกใครมาวะเนี่ย
ถวายบังคมเพคะ
ย่า
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ย่า
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ย่า ใคร หนุ่ม
ไม่เห็นยะเลยพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่ไปทำอะไรมาเนี่ย โอ้โห
โมโหมากโมโหมาก
พระองค์ท่าน คือ
เจ้าพี่
พระองค์ท่าน
ไม่รู้เหรอว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เหรอ
ไม่รู้พระเจ้าค่ะ
โอ้โหกี่คนเนี่ยกี่คนเนี่ย เฮ้ย
โอ้ฉันเด็
คิ้วมวยไหนล่ะ
โอ้ยอะไรมึงเนี่ยฮะไอ้คุยนั่งให้เป็นที่เรียบร้อย พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทำให้พระองค์ท่านเนี่ย ฉุนเฉียวขนาดนี้มีเรื่องอะไรบอกกระหม่อมฉัน
หนักมากเรื่องนี้หนักมาก
หนักเลยหรือพระเจ้าค่ะ
ที่สุด
มันมีเรื่องอะไรพระเจ้าค่ะ
ก็เมื่อคืนนี้ไงเจ้ามังลายอ่ะ
มังลาย
โยงแอบก็ไปหานางห้ามสุมามาน ไปนอนอยู่ด้วยกัน
เป็นความจริงเหรอเพคะ
จริงสิ
เจ้ามังราย เจ้ามังราย
ก็เสียใจอีกแล้วนะ ใส่สีม่วงเหมือนกัน
ขอเดชะฝ่าบาท เจ้ามังราย ล่วงล้ำ กระทำการอุกอาจจึงมีความผิด แล้วจะทำอย่างไรต่อพระเจ้าค่ะ
เยี่ยงไรเหรอ ก็มาทำโทษหนักสถานีก็ต้องมีการตัดสินลงโทษมันให้เด็ดขาด แต่ข้าพเจ้าเป็นเจ้า ก็เกรงกลัวว่าคนจะหาว่าตัดสินแบบลำเอียง ก็อยากขอยกมอบหน้าที่นี้ให้ท่านนาเป็นผู้ตัดสินคดีนี้
ให้กระหม่อมฉัน เป็นตุลาการตัดสินในครั้งนี้หรือ
ใช่
รับได้กล้าพระเจ้าค่ะ การกระทำครั้งนี้
มองอะไร
ต้องมีโจทยื่นฟ้อง และจำเลย ใครพระเจ้าค่ะ ที่จะเป็นโจทยื่นฟ้อง
เราเอง
พระองค์ท่าน เชิญฟ้องได้เลยพระเจ้าค่ะ
ฟ้องว่าเมื่อคืนนี้ยามดึก ข้าพเจ้า เป็นผู้ที่เห็น มังลายเนี่ย นอนอยู่กับสุมามาณตำหนักนางห้ามซึ่งเป็นสถานที่ทุกคนห้ามไปเท่านี้พอแล้วให้รู้เท่านี้พอ
พระเจ้าค่ะ เจอยื่นฟ้อง
ใช่
เนื่องจาก มังราย ย่องไปสู่ตำหนักของไม่ห้ามนางหวง สุมามาน จึงมีความผิด ขอเดชะฝ่าบาท
ตัดสินเลยสิ
ฝ่าบาท มีทหารมาทูลหรือพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ถ้าทหารทูลเนี่ยไม่กล้าพูดจะเต็มปากหรอก
แล้วใครเห็น
ถ้ามีแค่ทหารมาทูลเนี่ยเดี๋ยวข้าพเจ้าไปตามทนายจุกรูมาจัดการได้แต่นี่เห็นกับตาตัวเองเลยเห็นนี่
เท่านี้กับเท่านี้
โอ้โห
เนื่องจาก ไม่ห้ามนางหวง ห้ามชายใดร่วงล้ำสู่ตำหนัก แล้วพระองค์ท่านไปทำไมพระเจ้าค่ะ
เอาละของเข้าบ้านตัวเองแล้วมึงไปทำไม ไปทำไม
ก็ไม่ได้
ทนายไหมเอาทนายจุกคู่ไหม
มึง ไม่ได้ยินข่าวเหรอเมื่อคืนเนี้ยเขาบอกวันนี้ฝนจะตกเหรอมึงได้ยินข่าวไหมเขาบอกวันนี้ฝนจะตกมึงดูข่าวไหม
ทำไม ไปฟังกรมอุตุที่ไหนมา
โอ้โหเขาประกาศว่าวันนี้ฝนจะตก
อ่านแล้วยังไง
ข้าก็เดินดูตรวจตราดูอาณาเขตในราชวัง
อ๋อ
ว่าฝนฟ้าจะบังเอิญพาไปที่ตำหนักนางห้าม
เหรอ
เห็นหน้าต่างแง้มอยู่
หน้าต่างเปิดอยู่
แง้มอยู่
แล้วเป็นยังไง
ก็ลมมันแรงอะดิกลัวว่าฝนจะสาดเข้าไปโดน
ลมแรง หวังดีว่าอย่างนั้น
กลัวเขาจะมางานนี้ไม่ได้วันนี้เป็นงานสำคัญ
อ๋อก็เลยหวังดี
ก็เลยเข้าไปปิดหน้าต่างให้
ไปปิดหน้าต่างให้
ก็บังเอิญเห็นเลยวังลายกับถูกมามานอนอยู่โอ้โห
พระเจ้าค่ะ ต่อไปนี้ทหารทุกคนจงฟัง
ครับ
ไม่ต้องตรวจยามค่ำคืน
ไม่ต้องมียามแล้ว
แม้ว่าฝนฟ้าคะนองเพียงใด
ทำไมหรือท่านตุลาการ
หน้าต่างของเราสนมนมนางก็จะได้ปิด
ทำไมครับ
เดี๋ยวพระองค์ท่านจะไปปิดให้
อ้าว อ๋อใช่พระองค์ท่านไปเดินตรวจตาแทนทหารซะแล้ว
เขาว่าให้
มังราย ครับการกระทำครั้งนี้ไม่อาจจะยกโทษให้ เพราะร่วงรำ สู่ตำหนักไม่ห้ามนางห่วง โทษของเจ้า ที่พระองค์ท่านได้ดำรัสเอาไว้ คือประหารชีวิตแต่ถ้าว่า มังราย ได้สร้างคุณงามความดี จับกบฏอรองยาได้ จากประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิต ส่วนเจ้า ตำแหน่งไม่ห้ามนางหวง ห้ามชายใดร่วงรำกล้ำกายแตะต้องเนื้อตัวการกระทำครั้งนี้ได้ทำผิดต่อพระองค์ท่านและกฎที่ตั้งเอาไว้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ไม่ห้ามนางหวง ขอยกเว้น ให้เจ้าได้เป็นแค่สามัญชนคนธรรมดาไม่มีตำแหน่งใดทั้งสิ้น
นะชนะชนะ
มังลายถูกจำคุกตลอดชีวิต
ชนะ คนผิดมันน่าจะเพชรมังลายคนเดียวนะ
ส่วนสุมามาถูก
พระเจ้าหม่อมฉันแล้ว
เอาไว้เหมือนเดิมก็ได้นะเอาไว้เหมือนเดิม
ปลดจากตำแหน่งแม่ห้ามนางหวง
นี่ถ้ามันไม่เข้าไปหานะ
เราติดคุกตลอดชีวิตแล้ว
การเลยดูนี้กูไม่กล้าเข้ามาในเมืองหรอก
ไม่เกี่ยวนะเขาอยู่ที่ห้องของเขานะนะ เขาอยู่ที่ห้องไม่เกี่ยวเลยนะ
ก็คือ พระองค์ท่านจะคัดค้านการยกเลิกตำแหน่งไม่ห้ามนางหวงของสุมามาหรือพระเจ้าค่ะ
เอาก็เขาอยู่ห้องของเขาอ่ะ
ถ้าหากว่าเขา
ถ้าไปเจอที่รีสอร์ทก็ว่าไปอย่าง
อ๋อ
อยู่ในห้องของเขานี่มันไปหา
คือมังลายผิดใช่ไหมพระเจ้าค่ะจะไม่ให้ยกเลิก
ไม่ต้องหรอก
ไม่ให้ยกเลิกตั้งไว้ให้คนย่องหาอีกเหรอพระเจ้าค่ะ ขอเดชะอาจจะไม่พ้นเกล้า การตัดสินความได้จบลงสิ้นเท่านี้ ส่วนลูกสาวของฉัน จะขออบรมบ่มนิสัย สุมามา เจ้ารู้หรือไม่เจ้ามีคุณค่าในตัวแค่ไหน ที่พระองค์ท่าน ได้ให้เจ้า เป็นถึงไม่ห้ามนางหวง เป็นสนมองค์สนิท ของพระคณิษฐา แต่เจ้าทำการเช่นนี้ มันเสื่อมด้วยศักดิ์ศรีและยศเกียรติของเจ้า ใช่สิ เพราะเจ้ามันสวยไงเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นเพราะความงามของเจ้าเจ้ามันสวยสวยติดพ่อจริง
ถุย
เฮ้ย
พะยะค่ะ
มึงไปอะไร
พ่อ แมงมันเข้าปาก
พ่ออะไรตอนนี้
ก็ไม่รู้มันแมงจะ
กูกำลังสอนลูกอยู่เฉยๆ
ครับ
เมื่อคืนนี้ก็เป็นเวรยาม
อชิบหายหลับไอเลหลับ
ไอ้เล่
มึงไปเวรยาเช่นไงวะ
ไอ้เล่
ครับมันจ่าไม่อยู่ผมเที่ยวอยู่คนเดียวปกติครับผม
ปกติพ่อมึงไงไปย่องหากันให้ลืม
หาใครนะ
พอฟ้องกัน เป็นความใหญ่เนี่ย
มันคงจะเหนื่อยจัดมันคงจะเหนื่อยจัดแต่ท่านนะ
กูเพิ่งจะตัดสินจบกัน พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันจะจัดการเรื่องนี้อีกทีหนึ่งพระเจ้าค่ะไอ้เล่มาดิ
อะไรอีกแล้ว
มึงเป็นเวรยามใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยมึงอยู่เฉยๆก่อน
ไม่มีนะไม่มีใครผ่านหน้าไปสักคนหนึ่ง
เหรอเดี๋ยวกูข่วนหน้าให้ ไอ้ควย
ครับพ่อ
มากู
ทำไมพ่อ
ณตอนนี้เนี่ย มันเกิดเรื่องใหญ่
ครับ
และสุมามาก็คือลูกสาวของกู
ถูกต้อง
การกระทำครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นสุมามาจะเสียชื่อกูด้วยก็เสีย
เสียยันพระทางหน้าพ่อ
หากว่าเป็นเช่นนี้กูจะตั้งใจให้สุมามาเนี่ยออกเรือนหอไปเลย
ใช่ไหม จริงเหรอ
ใช่
ดีเลยมันจะได้ตัดโต๊ะไอ้ตัดต้นตัดต่อซะดอกมันจะได้ไม่ต้องออก
ตัดซะเพราะว่าไม่ได้เป็นไม่ห้ามนางห่วงแล้ว
ถูกต้องพ่อ
ลูกกูสวยไหม
โอ้โหสวยที่สุดในหมู่บ้าน
แต่กูยกให้มึงเอาไหมวะ
เอาเจ
ปะโถเอ้ย
ทำไมพ่อ
ทำไมไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พ่อถามใหม่
จะบ้าหรือไงเนี่ย
แล้วฟังชัดๆพ่อถามใหม่
ก็ฟังให้ดีนะลูกสาวกูรักมากสวยไหมวะ
สวย
ถ้ากูยกให้มึงนะเอาไหม
ฟังนะ
ฮะ
เอา
ไป
ทำไม
ไม่เอาอีกแล้ว
อ้าว
อะไรเนี่ย
พ่อกูค่อยอะไร
สวยๆงามๆนี่มึงไม่ชอบเหรอ
อย่าย้อนสอนอย่าย้อน
ฮะ
สอน
กูจะถามอีกครั้งหนึ่งแล้วกูจะไม่ถามอีกต่อไปเลย
ได้ผมก็จะไม่ตอบอีกต่อไปเลย
อ่ะได้ลูกสาวกูสวยไหม
สวย
อ่ะสวยไหม
สวย
เออ สวยไหมล่ะ
สวยเลย
ยกให้เอาไหม
ไม่เอา
ดีละ อ่ะนั่งเฉยไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ย
พ่อ
ไอ้คิ้ว พ่อเนี่ยเขาอยากให้ลูกได้ดีทั้งนั้นแหละมึง
เหรอพ่อ
มเหสีแน่มเหสี
ว่าไง
พระมเหสีเด็ดขาด
ฮะพระองค์ท่าน
พ่อ
ว่าไง เอ้ยอะไร
พระมเหสี
รวย
ลูก
เฮ้ย
รวยพ่อรวย
ดีเฮ้ยยุเลยดิเฮ้ยพระมเหสีพระมเหสี
พระองค์ท่านเป็นอะไรไม่ใช่ค่ะ
พระมเหสี
เฮ้ยเล่มานี่
ครับ
มึงคนเดียวเลย
เป็นไปไม่ได้แล้ว
เวรยามเนี่ยให้เฝ้า
เสร็จเราเนี่ย
ครับ
หลับใช่ไหม
นิดหน่อย
หลับก็เลยย่องหากัน อันนี้มึงไปกองตรงนู้นเลย
เนี่ยเดี๋ยว
ไปอยู่ตรงนู้นก่อน
ขี้เกียจ
เรียกมาด่าเฉยๆ
เรียกประดากูชอบประดามึงอะ
ขี้เกียจด้วยขี้เกียจขี้เกียจมเหสีนั่ง
สุมามาน
เจ้ากูเขาเป็นอะไรไม่รู้ลุกหล่น
เพราะความสวยของเจ้า
ไม่มีใครแล้ว
จึงทำให้คนย่องหาดูสิดู อีกคนหนึ่งก็รูปหล่อแต่ไม่เข้าตามตอกออกตามประตูทำผิดกฎแต่อีกคนหนึ่ง เฮ้ยใช้อำนาจใหญ่โตจะสั่งให้คนนู้นเป็นแม่ห้ามเพื่อย่องหา ส่วนไอ้นั่น เซ่อเซ่อซาซาเป็นเท่าแก่ด้วยเป็นเจ้าบ่าวด้วย ยันไอ้เจี๊ยบยันไอ้ก้อง ใครรักลูกสาวกูยกมือขึ้น
โอ้โห ไอ้นี่สี่ขาไปเต่าหงายท้องเลยกู โอ้โหเจ้ากูมีลำด้วยสองมือมีลำด้วยเอาเขา
คิ้วเลย เฮ้ยพอแล้วเลย
ผมเยอะกว่าเนี่ยพ่อ
อ่ะมึงเยอะกว่ามึงมานี่ มานี่เดี๋ยวกูไม่ด่ามึงละ
อย่าด่านะ
ตอนนี้สุมามาเนี่ยตำแหน่งได้หลุดพ้นจากการเป็นแม่ห้ามนางหวงแล้วกูก็มีสิทธิ์จะยกกับสุมามาให้ใครก็ได้
อ่า ใช่
แต่ว่ากูจะถามมึง3 วันเนี่ย
เออ
ประดำพิธีงานแต่งมึงสร้างเสร็จไหม
เสร็จ
เสร็จเหรอ
เสร็จแน่นอน
วันหนึ่งเสร็จไหม
เสร็จ
ไม่นี่มึงเก่งจังนะเนี่ย
แน่นอน
ไอ้เล่ถ้าหากว่ามึงสร้างเสร็จมึงฟังกูให้ดี มึงยกขันหมากมาได้เลย
ยกขันหมากไอ้รู้แล้วว่ายกขันหมากตั้งเวลาพิธีมันก็ต้องมีขันหมาก
ใช่
แต่ถ้าให้ยกไปแต่งกับลูกหมาที่ไหนนะ
มึงรักหมาบ้านไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้
หยอกนะ
ถ้าว่ามึง เจ๋งจริงอย่างที่ปากมึงว่าเนี่ย
มันเจ๋งอยู่แล้ว
กูจะยกสุมามานให้เป็นคู่แต่งงานกับมึงกระหม่อมฉันทูลลาพระเจ้าค่ะ
สุมาวดี
อาริจา
สุมา สุมาวดี
เป็น เจ้าบ่าว หน้า เราเบิกบานบอกเลย นิรันดร์ แท้ เรา
แหมลอยหน้าลอยตาหน้าโดนสตรีนนะมึงได้เลยนะ
ไม่ม
ผู้ชีนะ
เบี่ยงเบน
ใจนางคือเจเลชายเสียแล้ว
เป็นเจ้าบ่าวจะพานางกลับเย้า หยดย้อย โอ้ ยอพกา ไม่ยอพระแก้ว โดนเลเข้าแล้วตัวลอย
ที่โดดเยอะแยะมึงไม่โดด น้องจ้า
ฉันนึกว่าเธอ คือหงส์ ที่แท้ เธอคงเป็นหาน อยากให้ รวมหมู่ อยู่วิมานแต่เธอชอบบานหลังลอย เมื่อเห็นเธอแท้ เป็นทุน เธอแค่ สกุล ไม่ต้องเลย เมื่อเห็นเธอแท้ เป็นทุน
ติดคุกแล้วมึงยังใจ
เธอแค่ สกุล เด็กวัด จะจับมาสอ
ทำอะไรเนี่ย
น
แจกการ์ด
มา
โอเค
หัด
อ่านรู้เรื่อง
ครั้นแต่
ดีนะ
จะดัด ยิ่งด้อย ฉันนึกเสมอ ว่าเธอคือเพชร ที่แท้ ก็เสพ ของพลอย
เหมือนเดิ
ฟาบาท
น อะไรอ่ะ
เนี่ย
อะไร
แจกการ์ด ไม่มีเท่านั้นไม่มีใครเป็นประธานเลยนะมอง
แต่ง เมื่อไหร่
โอ๊ยพรุ่งนี้
กูจองรถตู้ไปเล่นไพ่เขมรแล้วไม่ว่า
โอ้ถ้าไม่งั้นไม่มีใครอายุเยอะสุดเลยนะในงานอะ
กูไปปอยเปตแล้ว
ไปไหนนะ
ปอยเปต
ไปกัน
เหมือนเดินที่โก ไล่กวด เอาไม้มาหวดกลางอก เลือดท่วมกายไหลตก
ไปงานแต่ง
ถ
ฉันติดคุกู
กลุมชก
จะไปยังไงล่ะ
ลุมต่อย
เดี๋ยวก็ทีไปในคุก
เหมือนคู่อริ มันตามประกบ ถูกตี สลบ คาซอย ไปเขาที่กูดไปขอพรก็ รถสองแถวคว่ำไม่กล้าไปอีกตอนนี้
สุมาเราคงไม่มีโอกาสได้เจอกันแล้ว
ร้องไห้เถิดใจเอ๋ย อย่าไหล มาเลยน้ำตา หัวใจ รันทด หมดท่า ภายในร่างเศร้าสอย เหมือนยม มาโทษมาฉุดกระชาก ใจ เราพลาก หลุดลอย
ก่อนถูกขัง ดังขัง FC ช่วยไปตามต่อโต้ ให้มาช่วยที ช่วยพี่คนโต ให้ช่วยมาโอบพี่หน่อย ใช่ขอดคอน อ่อนแฟนคลับ ขอบอนด้วยครับ ก่อนทุกครั้ง อย่าลืมเสบียง มีไปเยี่ยมบาง นะแม่ นวลนาง นิดหน่อย ก่อนเคยเป็นเสือ ผู้หญิง
ต้องมาเป็นสิ่งสำออยมันต้องเกลื่อนกลอย แล้วบังราย มันปวดหัวใจหน้า จอย เลิกแล้วนะครับ
อ้าว
รีบกลับทัดทัน
จริงเหรอ
เขาสั่งมา
อ๋อโอเค
เดี๋ยวคนที่บ้าน จะคอย
ขอได้รับความขอบคุณครับจากทีมงานสมาคมลิเกประเทศไทยเด่นชัยกวางขาวอเนกลาภโชคดีครับหมดเวลาทำการแสดง
และจบแล้วจ้า
ได้เวลา เข็มนาฬิกากำหนด
ขอบคุณด้วยนะ
จ้าจ้าจ้า
บายบาย จำใจงอนหายแค่ตัวพี่
ขอบคุณด้วยนะ
จำต้องลาน้องพี่
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสวยงามด้วยนะ
ให้
ขอบคุณที่เดินตัว
โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน
ขอกราบนมัสการด้วยความเคารพครับพระเดชพระคุณพระพิสารวิหารกิจนะครับเจ้าวัดเจ้าวาดวัดหน้าพระเมรุ กราบนมัสการ พระเดชพระคุณนะครับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดเสนาถกราบขอบพระคุณบรรดาท่านผู้ชม FC ทุกท่าน วันนี้ทีมงานเด็กชายกวาง